ด้วยนะครับ แล้วก็ มีถังน้ำนะครับ รอบๆมีเก้าอี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะมี เล้าไก่นะครับ นี่พ่อสร้างไว้ครับ สร้างไว้โอเค เดี๋ยวไปจับกันครับผม จับเขียดกัน ครับสวัสดีครับ พบกับผมกรุง...บ้านน้ำพริกนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่สระนะครับ เป็นบ่อปลาของผมเองครับนะครับ ก็ถือว่าเป็นของผมเนาะพ่อ ยกมรดกให้นะโอนนะครับ ก็ถือว่าเป็นที่ของผมเนาะ วันนี้ผมจะมาจับปลาครับ แต่ว่าก่อนที่จะจับปลานะครับ ต้องหาเหยื่อก่อนนะครับผม เหยื่อก็คือจับเขียดครับ เขียดตัวเล็กๆนะครับผมเนาะ โดยอุปกรณ์เนี่ยผมก็จะมี นี่ครับ อันนี้เขาเรียกว่าข้องนะครับ ภาษา บ้านผมบ้านน้ำพริกเรียกว่าข้องนะครับ ไม่ใช่ติดขัดอะไรนะครับ ก็คือว่าที่ใส่เขียดนั่นเองนะครับข้องนะครับ แล้วก็ผมมีอุปกรณ์ช่วยอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เพราะว่า เขียดเนี่ยมันหลักนะครับ มันหลักไม่หมายความว่ามัน ไม่อยู่กับที่นะมันโดดไปโดดมา เราต้องมีอุปกรณ์ในการจับนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมพาทุกท่านนะครับ ไปจับเขียด แล้วก็เอาไปใส่เหยื่อเพื่อจะจับปลาช่อนนะครับ เป็นปลาช่อน นะครับ ในสระนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ว่าเป็นยังไงครับไป อันนี้เป็น เดี๋ยวผมให้ดูบริเวณ รอบสระก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นที่นะครับ ก็ อันนี้ มีเปนอน เดินมายังไม่มีเขียดสักตัวเลยครับ ตาเขียด ก็ไม่มีเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะพยายามจับให้ได้ครับ เดี๋ยวรอดูผลงานของผมแล้วกันนะครับผม ครับ รู้สึกว่า เขียดนะครับ มันจะรู้นะว่าผมจะมาจับมันครับ โอ้โห มันกระโดดหนีไปหมดเลยครับ จับไม่ได้สักตัวเลยครับ ทีนี้เราต้องมีการ เปลี่ยนแผนครับผม คือหมายถึงว่าเรามีแผนที่1ครับ แล้วก็มีแผนที่2ครับ แผนสำรองนะครับ เราก็คือไปจับ ปูครับผม ไปจับปูนาครับ ปูนาเอามาเป็นเหยื่อ ใส่ เบ็ดปลาช่อนนะครับ นะ เราต้องมีแผน1แล้วก็แผน2นะครับ เป็นการวางแผนไว้ล่วงหน้านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปจับ ปูนากันมาเป็นเหยื่อนะครับ ครับ ตอนนี้ครับผมก็กำลังเดินออกไปจับปูนานะครับ ปูนาก็จะอยู่ตามแบบนี้ครับ แต่ว่ามันจะอยู่ตามคันนาแล้วก็อยู่ตาม บิ่งนาอย่างเงี้ยเนาะ มันจะมืดๆหน่อยนะครับผมนะครับ คือการ หลายคนนะครับ อาจจะไม่ชอบความมืดนะครับ แต่บางครั้งเนี่ยเราต้องอยู่กับมันให้ได้นะครับ เพราะว่าทาง อาจารย์เฉลิมชัยครับพูดบอกว่า ถ้าเราไม่ชอบอะไรนะครับ เราต้องท่านอาจารย์เฉลิมชัยนะครับ บอกไว้นะครับ ถ้าเราไม่ชอบอะไรนะครับ เราต้องอยู่กับมันให้ได้นะครับ ถ้าเรามาอยู่กับมันไม่ได้เราแพ้นะครับ เราต้องอยู่กับมันให้ได้ เราต้องทำจิตใจให้เราเป็นผู้ชนะนะครับ อยู่กับมันให้ได้นะครับ อยู่ให้มีความสุขนะครับ อยู่ให้มีความสุขนะครับ มันอยู่ในโลกนี้ครับ มนุษย์นะครับ มัน มีคนเกลียด หรือไม่เกลียดเราครับ มันเป็นเรื่องปกติครับ แต่เราต้องอยู่กับมันให้ได้ครับ เอาเจอเขียดแล้วครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมจะกระโดดจับมันแล้ว โอ้โห มันไวมากครับ ไปแล้วครับผม ปูครับ มันไปแล้วครับ เดี๋ยวผมต้องจับปู จับมันแล้วครับ ครับ ทุกคนเห็นข้าวนะครับ เห็นข้าวขาวๆไหมครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับ ก็จะมี คนมาวางไว้นะครับ เพื่อจะให้ปูนะครับ มากินนะครับ แต่ว่า ตอนนี้น่าจะ เก็บไปหมดแล้วนะครับ เนาะ นะครับ แล้วก็ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับ นี่ครับ นะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ นะครับ เขาเอาข้าวมาโรยไว้นะครับ เพื่อจะมาเก็บปูนะครับ นะครับ นี่ครับ เห็นชัดๆเลยตรงนี้นะครับ นี่ครับ เป็นข้าวนะครับ ก็คือวางเหยื่อไว้นะครับ เพื่อจะให้ปูนะครับ มา กินนะครับ แล้วก็จับนะครับ แต่ ครับผม ก็ไปจับปูมาแล้วครับผม ได้ปู2ตัวนะครับ ปูเล็ก1ตัว ปูใหญ่1ตัวนะครับ แต่ก็ได้เขียดมา5ตัวครับ แล้วก็มีจิ้งหรีด6ตัวนะครับ เป็นจิ้งหรีดดำนะครับ ดำคือลื้อเลยนะครับผม ดำคือลื้อนะครับ รู้จักคำว่าดำคือลื้อไหมครับ ถ้าไม่รู้จักเอามือไปจับฐานครับ ไม่ใช่ฐานไฟฉายนะครับ ฐานดังไฟครับผม นะ จับเสร็จแล้วก็เอาทาหน้าดูครับ ส่องกระจกดูนะ นั่นแหละครับ ดำคือลื้อนะครับผม ก็แน่นอนครับว่า เราไปจับปูนะครับ แต่ได้แค่2ตัวนะครับ ใช่ครับ ทุกอย่างครับ มันไม่เป็นอย่างที่เรา หวังไว้ทุกสิ่งทุกอย่างหรอกครับ เนาะ มันต้องมีผิดหวังนะครับ อย่าไปจริงจัง มากนะครับ จริงจังได้ครับ แล้วเราก็เสียใจได้นะครับ เสียใจได้ด้วยนะครับ แต่ก็อย่าไปจมอยู่กับ สิ่งเหล่านั้นนะครับ เพราะว่าเราต้องทำชีวิตให้มีความสุขนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะ เอาเหยื่อไปใส่เบ็ดแล้วครับ นะครับ โอเคครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็ใส่เหยื่อ ครบทุก จุดแล้วนะครับ เดี๋ยวรอ มายามตอนเช้าอีกทีนะครับ ว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันพรุ่งนี้เนาะ หรือครั้งต่อไปนะครับ